สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ ต้อนรับพลังงานใหม่ด้วยกำลังใจที่ดีนะคะ วันนี้หลังจากที่ดาวเสาร์ย้าย สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะ วันนี้ให้นางฟ้าไกด์แดนมาให้ข้อความถึงคุณนะคะ สิ่งใดที่คุณต้องการถามและต้องการคำตอบ บ้านหลังแรกก็คือหัวใจของคุณเอง และบ้านหลังสุดท้ายก็คือหัวใจของเราเช่นกัน ฉะนั้นระหว่างที่เราอยู่ในบ้านในหัวใจและในลมหายใจนี้ ป้อมปราการที่แข็งแรงที่สุดนั่นก็คือความรักที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ วันนี้ให้นางฟ้าไกด์แดนเดลี่สิ่งใดที่คุณต้องการถามนางฟ้า สิ่งที่คุณภาวนาและสิ่งที่คุณต้องการความช่วยเหลือ ขอให้รู้ว่าคุณทุกคนมีปีก คุณสามารถโบยบินและเป็นอิสระได้ สิ่งที่คุณเพียรขอและภาวนา อยากให้ความสมปรารถนานั้นเป็นจริง นางฟ้าอยากจะบอกว่าคุณทุกคนได้รับการติดปีกมาตั้งแต่เราได้มาที่โลกนี้แล้วนะคะ ขอให้รู้ว่าคุณมีปีกและคุณสามารถโบยบินได้อย่างอิสระ คำตอบและคำถาม สิ่งที่คุณถามคำตอบมันอยู่ในดวงใจของคุณ เมื่อคุณต้องการคำตอบขอให้คุณหยุดนิ่งและอยู่กับตัวของคุณเอง เมื่อนั้นคุณจะได้ยินเสียงคำตอบ และจะมีคุณเท่านั้นที่ได้ยินนะคะ ขอให้รู้ว่าคุณมีทุกสิ่งพร้อมแล้ว และคุณมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีสิทธิ์เลือกและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ ขอให้รู้ว่าคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงและทุกสิ่งเป็นไปได้ และอีกหนึ่งข้อความจากความรักถึงคุณนะคะ คุณสามารถที่จะได้รับในสิ่งที่ดีๆ มากกว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณอีกนะคะ คุณสามารถคู่ควรกับสิ่งที่ดีงามและคุณมีค่าและคุณจะได้รับมากกว่าสิ่งที่คุณคิดและคุณเองมีค่ามากกว่าที่คุณคิดนะคะ ขอให้รู้ว่าคุณค่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวคุณนะคะ ตัวคุณมีคุณค่าและตัวคุณนั้นสามารถที่จะเลือกและตัดสินใจให้เส้นทางใหม่และสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนับจากวันนี้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คนใหม่ หัวใจสดชื่นและทรงพลัง วันนี้ให้ไพ่ทารอตสำหรับนี้ ส่งพลังความรักข้อความถึงคุณนะคะ สิบไม้ คือสิ่งที่ผ่านมา คุณผ่านเรื่องราวและผ่านการทำงานหนักมากมาย คุณแบกรับภาระ แบกรับ เรื่องราวที่ทำให้คุณ ต้องต่อสู้และดิ้นรน ถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้ว คุณผ่านสิบไม้ คุณมีพลังมากพอที่จะสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคและมาถึงวันนี้ คุณผู้ทำงานหนักและทุกสิ่งทุกงานที่คุณทำ ประสบความสำเร็จในทุกๆงาน หนักแค่ไหนคุณเอาอยู่ คุณ ผู้เข้มแข็งและทรงพลัง คุณเอาอยู่และคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิบไม้มันจบแล้วนะคะ มันจะไม่มีมากกว่านี้แล้วนะคะ ชีวิตใหม่ฟ้าใหม่ นับจากนี้ไปชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยพลังของความรักและความสดชื่นและความสบายใจนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ไป สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณคะ สิ่งใดคะที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ Queen of Cup ราชินีแห่งความสุข สิ่งที่คุณทำมา คุณทำทุกอย่างด้วยหัวใจของคุณ เต็มพลัง พลังงานของความรัก ความเมตตา คุณสั่งสมคุณงามความดี คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ราชินีแห่งความสุข คือผู้ที่ถึงพร้อม ทำพร้อม สิ่งที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สามารถ ทำอะไรคุณได้เลย คุณคือราชินีแห่งความสุข อุดมสมบูรณ์พูนสุข สบายใจอยู่ท่ามกลาง พื้นที่ที่ทำให้คุณปลอดโปร่งและสบายใจ ราชินีแห่งความสุขพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ คุณทำถึงคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปแล้ว เป็นเพราะว่าเป็นคุณถึงผ่านมาได้จนถึงวันนี้นะคะ คุณเก่งที่สุด คุณสง่างาม และคุณงดงามในแบบคุณนะคะ ผู้ที่จะสามารถแบ่งปันความสุขและความสบายใจ สามารถดูแลบุตรบริวาร และเป็นที่รักของทุกคน คุณคือพลังงานของที่รัก คุณอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คนรักและ คน เข้าใจคุณนะคะ คุณเป็นผู้ที่เข้าใจผู้อื่น และสามารถให้คำชี้แนะ และให้คำ ปรึกษาแด่ผู้อื่นได้ พลังงานของคุณน่ารักและอบอุ่นมากนะคะ Ace of Swords เด็กถือดาบ เพราะว่าคุณยังคงเป็นพลังงานของ หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความสดใส ความร่าเริง และความรักในตนเอง คุณยังคงมีความคิดและมีการเรียนรู้ในทุกๆวัน คุณเป็นคนที่สามารถที่ไปอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนรู้และเข้าใจในสิ่งนั้น พลังงานความรักที่คุณมีให้กับตัวเอง คุณยังคงมีความสดใสและความร่าเริง เป็นนักเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยม นักเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมและอบอุ่นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเอาอยู่เพราะคุณมีพลังงานของความเป็นเด็ก คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้อยู่เสมอนะคะ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้อยู่เสมอ สิ่งไหนอีกคะที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนับจากนี้ไป สิ่งไหนอีกคะ King of Pentacles ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ราชาแห่งเหรียญ ผู้ที่เต็มพร้อมไปด้วย ความรู้ความสามารถ ความศรัทธาความมั่นใจ คุณจะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ และรวยแบบเงียบๆในพื้นที่ของคุณ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ในพื้นที่ที่อบอุ่น และเป็นพื้นที่ที่คุณสร้างมาด้วยตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างมา นับจากนี้ไป คุณจะได้อยู่ในบัลลังก์ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข และคุณพร้อมที่จะแบ่งปัน สิ่งดีๆ และคุณพร้อมที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ได้เจอคุณในวันนี้ ขอบคุณสิ่งดีๆ ความบังเอิญไม่มีในโลก ขอบคุณที่เราได้เจอกัน และพลังงานความรัก ความศรัทธา ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ราชินีแห่งความสุข และราชาแห่งเหรียญ ผู้มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของคุณจะพบแต่สิ่งที่ดีๆ และงดงามนะคะ ใต้สำรับเป็น The Death มันจบสิ้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณต้องประสบพบเจอความยากลำบาก ความแร้นแค้น การรอคอยทุกสิ่งทุกอย่าง มันสิ้นสุดและมันจบลงแล้วในวันนี้ นับจากนี้ไปพลังงานใหม่ชีวิตใหม่ เกิดใหม่ในร่างเดิม จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ นับจากนี้ไป ขอให้คุณพบเจอและขอให้คุณศรัทธาและเชื่อมั่นในคุณงามความดีที่คุณทำไว้นะคะทำดีต้องได้ดี ไม่สามารถมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยู่ที่ตัวคุณนะคะ คุณมีพร้อมทุกอย่าง วันนี้ให้ข้อความ Number of God ยืนยันพลังงานถึงคุณนะคะ คุณ หกหกหก จงเป็นพยานในความดีงาม ขอให้มั่นใจในความดีงามของตัวเองนะคะ คุณผู้สง่างาม นับจากนี้ไปชีวิตของคุณจะพบแต่ความสุขความสบายใจ สวรรค์บนดินรออยู่ตรงหน้าคุณนะคะ ขอให้ชีวิตในทุกๆวันเป็นดั่งสวรรค์บนดิน ให้คุณได้มีความสุขและความสบายใจ สามสี่ จงมองหาประตูแห่งความบริสุทธิ์ คุณผู้มีหัวใจและมีความรักที่บริสุทธิ์ หัวใจของความเป็นเด็ก หัวใจของความเป็นแม่ หัวใจของความเป็นคุณพ่อที่น่ารักและอบอุ่น สร้างครอบครัวสร้างพื้นที่ที่อบอุ่น ขอให้ครอบครัวของคุณจงประสบแต่ความสุขและความเจริญมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขในทุกๆด้านนะคะ รับพลังงานดีๆนี้ไป โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณที่เราได้พบกัน นิชา สวัสดีค่ะ